ได้เพลงหนึ่งอันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะอ๋อให้เช็ดหน้าโอเคขอโทษ
ไม่เจ็บนะ โอ้ย
ตลกแล้ว
มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
อ่า
โอเค
พี่แว่นใหญ่หล่อมากค่ะ
ไม่ใช่แล้ว จะบ้าเหรอ เดี๋ยวก่อนคิดว่าพี่แว่นใหญ่หล่อขอเสียงกรี๊ดค่ะ
เออนี่แหละนี่แหละ
เอ้ย
ผมไม่อยากบอกว่าที่นครปฐมนี่ฮอตมาก
โลกนี้มันเป็นอะไรไปแล้วคะ
อ่ะ เพลงที่ขอมาเมื่อกี้นะมีเพลงหนึ่งที่เล่นได้นะผม
ค่ะ
แล้วก็เพลงนี้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ยังนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันนี้นะวันเกิดใครครับวันเกิดใคร มีตรงไหนบ้างที่ขอเพลง
ตัวไหนครับคุณมิ้งเมื่อกี้
คุณมิงนะครับผม
โอ้มีความสุขมากๆค่ะ
Happy birthday นะครับมันเกิดวันนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะเขินทำไมล่ะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย
อายทำไมอายทำไม
นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากวันเกิดคุณมิงด้วยวันเกิดคุณมนด้วย
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเลยแต่ว่าโอ้ยขอบคุณมาก อันนี้ของเรา
ขออนุญาตอวยพรให้ทอมอวยพรแล้วกัน
ก็ขอให้คุณมิ้งนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็
สุขสมหวังนะคะรวยๆนะคะ
ขอให้มีความรักที่ราบรื่นแล้วกัน
แล้ว
ขอให้มีแฟนหลายๆคนแต่เคลียร์กันได้
แล้วอวยพรให้มนหน่อย
โอ้ยพอให้เราบ้าง
ขอให้มนอายุมั่นขวัญยืน
แล้ว
ยังแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่ยืดแล้วค่ะ
ขอให้มนเป็น
เป็นปีแรกที่ร้อง Happy Birthday ให้ตัวเองนะคะ
ขอให้มนมีแฟนสักทีแล้วกันนะครับผม โอเค
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
พร้อมกันพร้อมกัน Happy birthday to you.
มนนี่ปีนี้34แล้วนะครับผม
ยัง ถ้า 34แล้วหน้าอย่างนี้โอเค
ข้างใน โอเค
เกิดจริงๆอีก2วัน2 ธันวานะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะเกือบเลข3แล้วยัง <laughs> ไม่ถึงนะ ยังเบรกไว้อยู่ โอเคค่ะเรามาฟังเพลงที่